เกิดเหตุนะครับฆ่าหั่นศพยัดใส่ตู้เย็นไว้ โดยณขณะนี้เนี่ยทราบแล้วนะครับว่าศพดังกล่าวเนี่ยเป็นศพของชายชาวเมียนมา โดยถูกยัดไว้ในตู้เย็นที่ชั้น 4 ของอาคารพาณิชย์ครับ โดยอาคารพาณิชย์แห่งนี้เนี่ยถูกเปิดเป็นบริษัทจัดหางานครับ แต่ว่ายังไม่มีชื่อเนาะ สอบถามแรงงานชาวพม่านะครับ เขาก็ให้การว่าอาคารแห่งนี้เนี่ยเป็นที่พักสำหรับแรงงานพม่าที่รอจะส่งต่อไปทำงานครับ โดยเจ้าของเนี่ยนั่นก็คือนายซันดาลาเวล อายุ 23 ปีเป็นชาวอินเดียครับ เป็นหัวหน้างานนะ แล้วก็เป็นคนที่จัดหาแรงงานต่างชาติเนี่ยมาทำงานในไทยครับ โดยมีสำนักงานอยู่ที่ซอยสาธุประดิษฐ์ 44 ก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณวันพุธที่ผ่านมานะครับ ได้มาเช่าตึกแห่งนี้เอาไว้ เพื่อให้ชาวพม่าเนี่ยมาพัก โดยเมื่อวันพฤหัสเนี่ยนะครับ ก็มีคนเข้ามาพัก 6 คน ต่อมาวันศุกร์เนี่ยหัวหน้าชาวอินเดียเนี่ยก็ไปรับคนงานไป 5 คนก็จะเหลือ 1 คน โดยบ้านหลังนี้เนี่ยชาวอินเดียเข้ามาเช่าอยู่ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะฮะ เมื่อช่วงกลางดึกของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าชาวอินเดียเนี่ยเขาขับรถสีแดงมาจอดไว้ที่หน้าบ้าน แล้วก็มีพิรุธ พยายามถอยเข้าไปในตัวบ้านนะ จนกระทั่งชนประตูเสียงดัง แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ จากนั้นเนี่ยก็ขับรถออกไปเลย โดยก็มีการสันนิษฐานว่าไอ้การถอยรถเข้าไปเนี่ยอาจจะเป็นการเคลื่อนย้ายศพหรืออะไรต่างๆ ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวนะครับ เคยมีประวัติคนงานฆ่ากันตายนะเมื่อหลายปีก่อน ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่นะ และล่าสุดเนี่ยชาวอินเดียก็มาเช่าต่อจ้ะ แล้วก็เกิดเหตุฆ่าหั่นศพต่อมา หุยบ้านอาถรรพ์หรือเปล่าเนี่ย ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาไปตรวจสอบและผู้ต้องสงสัยว่าจะก่อเหตุชาวอินเดียเนี่ยขับรถยี่ห้อ MG สีแดงนะครับ เลขทะเบียน 1 ชชช 5422 กรุงเทพ แต่ว่าขับออกไปแล้ว แล้วก็คาดว่าชาวอินเดียคนดังกล่าวเนี่ย เดินทางหนีออกนอกประเทศไปแล้ว